ดู แม่อาบน้ำหื้อหนาวกาลูก ฮะ หนาวแล้วมาอยู่ตรงนี้ โอ้ย แล้วแม่ก็เอาที่นอนหนูไปตากแล้วน่ะ หนาวแล้ว โอ้โห โอ้ย สระแชมพูหอมเลย แม่อยู่ตรงนี้ยังหอมเลยเนี่ย หอมจังเลยเนี่ย แล้วอยู่ตรงนี้เหรอ หนูผิงแดดเหรอลูก ผิงแดดใต้ต้นมะละกอเหรอ <laughs> โอ้ย แม่เอาแชมพูสระให้ แชมพูซันซิลนะ หอมบ่ ผิงแดดแล้วมีแดดก่อลูกนี่ ฮะ หน้าหนาวนี่มันจะมีแดดนะฮะ เอาแดดไหนมา นี่มันไปนอนตี้ผ้าที่นอนน่ะลูก แต่แม่เอาที่นอนหนูตากให้นะ แม่กลัวมันเหม็น แม่เลยตาก แต่มันก็บ่จีมีแดดฮะ หลับละฮะ แม่อู้เป๋นอี้ยังจะหลับอยู่ หนาวกาลูก ไปนอนที่นอนไหม ฮะ นอนที่นอนไหมครับ โอ้ อันนี้ตั๋วพี่นะคะ สีน้ำตาลนี่ตั๋วปี้ แล้วก็สีดำนี่เป๋นน้องค่ะ พี่เขาจะคอยกอดและคอยปกป้องน้องอยู่ตลอดเวลาเลย ดูน่ารัก แม่ดู อันนี้ นี่ นี่ โอ้ย น้อง โอ้ย เอ็นดู เอ็นดู ไปนอนที่นอนก่อน บ่ชอบหื้อแม่อาบน้ำเหรอลูก ฮะ แม่อาบน้ำเพราะมันน้องเหม็นๆ นะกะ อาบน้ำหื้อนั่นน่ะ เอ้ย พออู้ตวยก็หลับใส่ เออ ตวยก็หลับใส่นี่ ฟังเสียงแม่ละเพลิน โอ้ย อยู่ปื้นเก๊าบ่าเตดอีห่า ก็บ่าเตดเก๊าใหญ่แต่ใหญ่ว่าเนาะ มันจะบังฮ่มบังแดดหื้อได้ก่อลูก ฮะ แม่นึกว่าไปไหน บ่ได้ยินเสียง แม่มาเซาะหาผ่อมดเหรอ มดมันจะไต่ก่อนั่นน่ะ หลับละ โอ้ย ตื่นเจ๊ามานี่ ย่างเล่นละ บ่หลับบ่นอนก๋างคืนนะ หมาใค่เป๋นจาอี้พ่องเจ้าผ่อละ เฮ้ย โชค โชค โอ้โห กอดน้อง ใช่ก็หลับละ โอ้ อาบน้ำเสร็จแล้วหลับปุ๋ยหั้นก่อ ถ้าบ่อาบนะ บ่อาบจ้างนะจะบ่หลับอะ มันคันมันหยังนะกะ มันบ่หลับ พออาบน้ำปุ๊บหลับปั๊บ เดี๋ยวไปนอนที่นอนเนอะ นอนกอดกั๋นเอ็นดู อากาศก็แบบเนี้ยเจ้า ฤดูหนาว ฤดูหนาวทางเชียงรายนะเจ้า หนาวก็คือหนาวจริงๆ อะ หนาวแบบตอนกลางวันก็หนาว โอ้ย หมาหลับละ สงสัยรำคาญแม่ โอเคค่ะ ถ้าชอบน้องโชคชัยก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์หื้อน้องโชคชัย เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องโชคชัยด้วยนะเจ้า วัยก่ำลังกิ๋นก่ำลังนอนเจ้า กิ๋นจุกๆ มากเลย กิ๋นทั้งวันเลยเนี่ย บ๊ายบายครับ